สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับลูมิเอลประกายแสง NuTTy นะครับผมโอ้โหประกายแสงจริง แล้วเราก็อยู่ใน ฉลองครบรอบหนึ่งปี Black Clover M นะครับเราอยู่กันมาหนึ่งปีแล้วนะครับผมและตู้นี้ครับลูมิเอลจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรก ผมมีสามร้อยตั๋วกับ ห้าหมื่น เพชรจะทำตัวห้าดาวการ์ดห้าดาว ไปสุ่มกันอัญเชิญอาเจมา สวัสดีครับอาเจไปลุยกัน เชิญรับชมครับลุยเลย ไอ ดี ของผมก่อนนะ ไอ ดี หลักเดี๋ยว ไอ ดี สายฟรีมีแน่นะครับผมเดี๋ยวทำคลิปแยกไว้นะครับผมสุ่มอันนี้เสร็จคลิปหน้าเป็นคลิปรีวิวแล้วก็ตัวของผมเนี่ย อุ้ยมาถึงจะเอาเลยเหรออุ้ย พลังอะเจ๊ว่ะ อุ้ย ดูไว้ทุกคน สามเด้งสาม เอ้ยสุดยอดผมจะบอกว่า ได้การ์ดเลยเหรอ ชี้ <laughs> ดวงดีจัดๆจริงๆ ดวงดีกันไปแล้ว
เขาเรียกว่าอย่าท้าทายกับระบบ
โอ้โหสุดยอดมากอะเจ๊ไปต่อเลย
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เออแต่ผมอยากได้ตัวห้าดาวเลยอะอยากได้ตัวห้าดาวเลยเฮ้ยได้การไปแล้วชื่นใจแล้วสบายแล้วเพราะผมมีดองเอาไว้ นะครับผมผมจะบอกว่าของที่ผมทำไว้ให้กับตัวเองอะ ไอ ดี หลัก ก็คือ cri rate ใช่ไหม cri rate เอ็ม เอ ที เค ส่วน ไอ ดี สายฟรีอะทำ cri damage ไว้เดี๋ยวมาเทียบกัน ว่า cri rate กับ cri damage อันไหนมันแรงกว่านะครับผมหวัดดีครับอาลี่หวัดดีครับเวอร์เวอร์ ไม่ไม่ไม่มันให้มาให้ดีใจเฮ้ยไม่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 อาเจ๊เขาของจริงเขามือทองของแท้เลยเนาะของจริงไป สองร้อยสี่สิบสี่ท่านสวัสดีด้วยครับมาอีกแล้วตรงนี้ขอทั้งตัวและการ์ดขอตัวห้าดาว การ์ดห้าดาวจังหวะนี้ไม่ห้าดาวไม่เลิก ไม่ห้าดาวไม่เลิกเออ รุ่นที่หนึ่งเขาใช้ไม่ใช้แหวนวงโกเล่เหรอ
งงโกเล่คืออะไร
<laughs> มือลุงต่างหากเออมือลุงอะไรอาเจไม่เคยดูรีบอร์เนาะ
จำไม่ได้แล้ว
อ๋อเหรอ <laughs> มันคือมันคือรีบอร์นอุ้ยขอบคุณครับอะไรอ่ะม่อนอีกแล้วเหรอม่อน
มงโดเนทสิบบาทผมก็ออกงี้ละการ์ดได้โรแรกที่
มอนดูเนี่ยสิ
พี่ทำตัวดีๆดิ
เหลือเกลือหมดสรุปการันตีได้ตัวหนึ่งการ์ดหนึ่ง
ผมก็ออกงี้แหละดอกโลแรกที่เหลือเกลือหมดสรุปออกตัวหนึ่งการ์ดหนึ่ง
ผมมาก
ไม่ดิอาเจอาเจแล้วผมทำตัวดีนะวันนี้
ไม่พี่ต้องบอกก่อนว่าพี่จะให้ผมสุ่มตัวผมด้วย
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวสุ่มตัวพี่ด้วยเลย
โอเค โอเค
โอเค โอเคเดี๋ยวสุ่มตัวพี่ด้วยเลย แล้วคอนเทนต์วันหน้าทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไปกินปูที่บ้าน
<laughs> วงโกเล่มายังไงเออประตูทองชุดสวยลืมตาปากเปี้ยงเออนี่ไง
นี่ไง นี่ไง ก็แค่นี้
ก็ตัวมาพร้อมการ์ดอะตัวสักสามตัว
สามไปเลย
นี่อะสองไปก่อนแบบอย่างเชิง อย่างเชิงเออส่วนใหญ่คอมเมนต์มาบอกว่า ตัวห้าการ์ดหนึ่งกันหมดเลยวะตัวห้าการ์ดสอง มาดิ หนึ่งการันตีของเราจะเป็นยังไงกดไลค์จะหนึ่งร้อยแล้วฝากกดไลค์กันคลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะ ตึม มาเอาตัวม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 า เฮ้ย จงแสดงให้เห็นตระกูลของ <laughs>
อ่อนมาก
เอ้ยเปีย ยังจะมีลุ้นยังมีลุ้นอาจจะจาก cover ยังมีลุ้นระดับพี่ต้องใส่สุดดิแน่นอนครับ
พี่ต้องพี่ต้องยอมรับความเกลือของตัวเองนะ
เออ
เข้าใจไหม
เข้าใจมา มา ทุกคน อยากเห็นสุดต้องให้ผมได้นี่ไงโลกที่พวกฉันอยู่กับพวกนายได้เรื่อยๆสนิทสนมต้องมาอย่างถึงแน่นอน จิกตะคิโยจริงแฟลชประกายแสง NuTTy มาแล้ว ลูมิเอลประกายแสง อย่างเท่
ดูไว้นะครับ
พี่ NuTTy อย่าสิ้นหวังครับ
ดูไว้ ดูไว้
แบบเวโต้พี่อาจจะปั้นเวโต้อยู่เนี่ยเพราะมันเล่นกับลูมิเอลได้
ดูไว้
สองสองนะครับผม เท่จัด มาเลยครับสองร้อยห้าสิบสี่คนลุยต่อครับอุ้ยขอบคุณครับโค้ชพาสว่าไง
พาสโดเนทสิบห้าบาท วิลเลียมแทงยังเบ่นได้ไหมครับ
วิลเลียมแทงยังเบ่นได้ไหมครับ <laughs> วิลเลียมแทงยังเล่นได้ครับ วิลเลียมแทงยังเล่นได้ครับ เวโต้เขียวเหรอครับพี่ใช่เวโต้เขียวเล่นได้ครับเล่นเล่นกับทีมนี้ได้เลยเพราะมันจะยูยูให้ต้องเล่นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าด้วยนะเปี้ยงสุดยอดเจ เนื้อเรื่องเป็นไงอ่ะส่วนตัวผมไม่ได้ตามแบ็คอ๋อดีครับไป เอาตัว เป็นครั้งแรกที่ไม่ขอการ์ดเพราะว่าที่อัพการ์ดเยอะอยากได้ตัวมากกว่าแต่การ์ดมาก็ดี ตัวมาก็ดีการ์ดมาก็ได้ มาตัวมาเยอะๆขอตัวมาเยอะขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยนะครับ น้องอะไรอ่ะน้องคารา คารายวีเหรอนะคารายวิทนะครับ อย่านะ <laughs> ตูเก้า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 เรื่องอะไรดีครับโอ้โหแชทตอบให้ทีนี้ตอบจนเมื่อยปากแล้วเนี่ย โอ้ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่นะครับซันแซกซันซันแน็กนะครับ มาตัว แล้วก็อาจากโคเบอร์ โอ้ลาเดเหรอ โอ้ไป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 
นี่มันอดีตตัวตึงเลยนะ
พี่เล่นโปรแกรมอะไร BlueStacks ครับผม BlueStacks อัปเดตไม่ได้เหรอพี่ยังอัปเดตได้ปกตินะครับ
นี่มันอดีตตัวตึง
เอออดีตตัวตึงของพี่เลยนะตัวอะไรก็ได้ครับไม่ดี ถ้าเกิดตู้เก้าเก้านะครับชาลอตเขียวครับมีโมเขียวถ้าขาดตัว damage เป็นลักฟ้าไม่ก็โซลามืดครับ แล้วผมก็ตอบอย่างนี้เรื่อยไปสองไม่เออคนดูบูมมันจะเจียดสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน ลูเมียล
หวานเจี๊ยบ
ลูเมียล ผมเพิ่งมาดูครับสวัสดีด้วยครับ
หวานเจี๊ยบ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยุนเข้าใจได้ครับ โชเคบาโฮ เฮ้ย การลูเมียลโอ้โหสีทองเหมือนกัน
อีกอันนึงอีกอันนึง
ปักหมุดเลยพี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ปักหมุดให้ ใครใครพิมพ์มาก็ได้ใครพิมพ์มาก็ได้เดี๋ยวพี่ปักหมุดคนนั้นให้โอเคไหม <laughs> ตู้เก้าเก้าเก้าพิมพ์พิมพ์มาตู้เก้าเก้าเก้าสุ่มตัวนี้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  แล้วเดี๋ยวพี่ปักหมุดให้โอเคไหม ออกทองบ่อยจังครับอายเลย เออ มันต้องประกายสีแสงสีทองสีทองมาอีกแล้ว เออการลูเมียลสุดยอด
ไม่
สุดยอด
ดู
ดูดูดูและจำไว้แล้วนำไปใช้นะครับน้องๆจำได้แค่นี้
ดู ดู
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่พี่มาใหม่พี่มาใหม่ พี่มาใหม่พี่มาใหม่ ผมมือใหม่เปิดไปสองร้อยลูมิเอลตัวสองการ์ดหนึ่งเอาตัวอะไรมาเล่นด้วยได้ไหมครับมีชาลอตเขียวโนเอลช่วยว่ายน้ำโลตัสครับเอาโลตัสมาเล่นด้วยเลยครับได้แน่นอนโลตัสหาง่ายด้วยจำเป็นต้องมีไหมครับลูมิเอลจำเป็นครับพี่บอกเลยว่าต้องจำเป็น Road to สามร้อยวิวนะครับอีกเจ็ดคนครับถ้ากดไลค์หนึ่งร้อยคนดูสามร้อยแน่นอนครับกดกดไลค์ขออีกหนึ่งคน
อันนี้คือการันตีแล้วปะ
เหรอไม่รู้ไม่ได้ดู ลืมอีกสองตัวพี่
ไปเลย
เออมา จะสามร้อยคนแล้ว
สี่ไปเลย
เออ
ปุ้ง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 เนี่ย
มา ผมว่าสีหน้าประตูมันซิดๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ้าย เริ่มใหม่จัดไปครับมาร์โลตัสจีนประสานกินกาอะไรก็อร่อยถูกต้องเลยครับมามาพร้อมสุ่ม ชาลอตเขียวมีโมเขียวขาด damage ลักฟ้าตู้เก้าเก้าเอ้ยขาดไอ้นี่ขาดโซล่ามืดโซล่ามืดด้วย อันนี้มันได้อยู่แล้วนี่ถ้ามันการันตีถูกปะ เอ้ยการ์ดไปแล้วไม่ใช่การันตีแล้วอันเนี้ย การ์ดชาลอต
อ่ะแล้วทำไม
การ์ดชาลอตครบห้ายังวะ
แล้วทำไมเมื่อกี้มันไม่เห็นเห็นมีแบบไอ้สีทอง
นี่เก้าสิบ มีมีสีทอง
อันนี้คือการันตีไปยังยัง
ยัง
บ้าจริง
หรือว่าการันตีไปแล้วรอบหนึ่งยังดิยังขอบคุณสำหรับสมศักดิ์ด้วยนะครับกดติดตามใหม่ครับผมครับ
ไม่รู้ ลุงเหรอ
อารมณ์จ้อไปถึงที่เจ็บไหมครับน้องไปหนึ่งดอกยังอันนี้ข้าม
ลุง ไม่หมายถึงลุงเหรอ
ลุงอะไร
<laughs> ลุงจัก
เอ้ยขูบูลลี่
ไม่ได้บูลลี่บูลลี่บ้าเลยหรอก
ก็น้องสมศักดิ์กดติดตามมาลุงอะไรอ่ะ
ลุงผม
ลุงพี่ชื่อสมศักดิ์เข้าใจแต่น้องไม่ใช่ลุงหรอก ชาลอตเขียวมีมิโมเขียว
เอา ที่บ้านอาจจะกำลังดูอยู่ก็ได้
โอเค อ่าสุดยอดขอบคุณครับ เอออาจจะใช่ ลุงนามสกุลอะไรอ่ะ
เอ้ย ไม่ได้ดิ
เดี๋ยวนะไม่ได้อ่ะปักหมุดปักหมุดก่อนปักหมุดก่อนโอเคมา
ไม่ได้ดิ
ต่อต่อต่อ ไปเลย
สรุปคือมาการันตีไปอย่าง
ยัง
นี่ไง สามไปสี่ปุ้ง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 
เออ มา อ่ะครบแล้วพี่ขอบคุณมากครับ กี่โลแล้วครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะเปิดไปเรื่อยๆพี่เปิดแบบ all in อ่ะเทหน้าตัก พี่นัตตี้เปิดไปสามร้อยยี่สิบโลใช้ที่อัพการ์ดดาวไปสองอ่ะใช่ได้
นี่
มัวแต่อ่านแชทขอขอโทษ คุ้มอยู่ไหมครับคุ้มครับคุ้มครับสามร้อยยี่สิบโลได้
เนี่ยเนี่ย
ได้ เหลือหกสิบ
จะป้าย
ไป คนดูโคตรเยอะเลยซิ่งโคมสวัสดีด้วยครับผม เปี้ยง มีโมเขียวเอเซนหนึ่งด้วยนะพี่ มีโมเขียว มันไม่ใช่ เอ เอส หนึ่งอะแต่ เอ เอส หนึ่งเล่นได้นะ เอ เอส หนึ่งเล่นได้ หวังว่าจะเห็นเขาจะเห็นปักหมุดนะเห็นอยู่แล้ว damage โคตรเบาเลยครับเวสแสนคี dam ร้อยเจ็ดสิบห้าตัวห้าการห้าตัว damage เบามากเลยเหรอ เดี๋ยวต้องไปเทียบกับ crit rate แล้ว
เลย
แย่แล้วต้องมีตัว sup ดีๆแล้วล่ะอย่างเงี้ยมีโมเขียว เอ เอสหนึ่งด้วยนะพี่
ไปเลย
โอเค ต้องเปลี่ยนเซตใหม่หมดเลยเหรอครับ ต้องดูครับต้องดูเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบให้ดู
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเทียบให้ดูครับสวัสดีคนดู ทั้ง สองหมื่น ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มาสี่สิบครั้ง ประตูทองชุดสวย ลืมตาอ้าปากไปให้มันเห็นเห็นกันไหมพี่เอาคาถาเรียกลูมิแอร์ผมไหมคาถาหลับตาพนมมือพูดว่าโอมามาตะทังมาทุกเตอะไรนะได้แน่ครับสามตัวขึ้นจริงเหรอดิโอ
สามตัวบวชเหรอ
damage เบาจริงครับเอาแล้วไง bug หรือเปล่า แล้วเราไปสุดได้ไงเขาตีบอสแรงเดียวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไง
ไปดิจาน เออ เออได้เฮ้ยน้องน้องบอกคาถามาได้เลยว่ะ น้องบอกคาถามาได้เลยว่ะแต่พี่ยังไม่ได้หลับตาเลยนะ มาตรงนี้ น้ำลาย
อ
อีี หลับตา ผู้เล่นใหม่ตู้ห้าสิบการันตีสามลูเบียจูเลียสยูโรควรสุ่มไหมครับ สุ่มไปเลยครับผู้เล่นใหม่ตู้นี้คุ้มสุดแล้วครับ ต้องดูไงพี่ว่าได้ เอส อาร์ ชัวร์
ไม่
นี่ไง
ครับ
ได้ลุ้งไงได้ลุ้งไง ได้ลุ้งคือได้ชัวร์
ทำไมมันเป็นทำไมมันเป็นไอ้นี่อ่ะมันมันเป็นแฉกสามแฉกของ
พี่ชูนิ้วโป้งได้แน่นอน หึ ที่ไงก็เป็นอาณาจักรโคเวอร์ไงก็เป็นจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรก
อ๋อ อ๋อมันเหมือนของมันมันจะใช้ไอ้สัญลักษณ์เหมือนของอันของไอ้นี่จักรพรรดิเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ก็มันเป็นก็เป็นเมือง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 ไบโคเวอร์ไง
โอ
เออ
้
ก็มันไม่มีหน่วยไงมันเป็นจักรพรรดิไงก็เหมือนจูเลียสอ่ะ
อ่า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 
เออ
เออผมก็ว่าทำไมแบบผมกำลังลุ้นอยู่ว่ามันจะเป็นใบอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่หนึ่งการันตีได้เยอะขนาดนี้เลยนะ ไปต่อดิ เออจริงได้เยอะจริง
จริง
จริง ประตูแห่งการพบพานเลือกตัวอะไรดีครับมือใหม่ ชาลอตเขียวเลยครับกริมัวของยูโน่สี่แฉกใช่ มาเฮ้ยเมื่อกี้เราได้ตัวกับการ์ดไปเยอะนะเหลือบอกนัดหนึ่งการันตีเราได้หมดเลยอ่ะ
แจกครับ
ถามจริง
อันนี้คือหนึ่งการันตีเหรอไม่ไม่ใช่การันตีไปแล้วเหรอ
เออเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยเนี่ยการันตีเดียวเนี่ยใช่เรามีสามร้อยตั๋วตอนแรก
จริง
อุ้ยห้าหมื่นเพชรเพื่อนเนโรเลยเหรอ
จริง
โอ้โหแอสตาห้าแฉกนะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง
ได้ได้ได้พี่ครับตัวละครสามารถรีเลเวลได้ไหมครับไม่ได้ครับรีไม่ได้ครับ
มาสามเลย
มาเลย
สวย
ติดคีแล้วมันติดคียังไงเหรอครับ
ๆปุ๊บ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 
อ้าวอธิบายไปแล้วครับรบรบกวนไปดูคลิปที่ผมเผย skill กดข้ามเลยการันตีละ เดี๋ยวไปดูกันว่าได้เลยหรือเปล่า เฮ้ยน่าจะยังเพราะว่าเราไม่มีที่อัพที่อัพดาวเลย เราไม่มีที่อัพดาวเลย อัพดาวตัวละคร
ได้หลายตัวแล้วนะ
เออแต่ได้หลายตัวละมาดูกันก่อนตรงนี้เดี๋ยวทำห้าดาว ตัวตัวห้าดาวการห้าดาวในคลิปนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรีวิวนะครับ เดี๋ยวนะขอดูแป๊บหนึ่งนี่ลูเมียว
แต่ที่บอกว่าเล่นตัวเดียวก็ได้แล้วไง
สาม หนึ่งสองสามขาดอีกสองตัวส่วนการ์ด การ์ดได้สอง การ์ดได้สองมีที่อัพการ์ดอยู่ อยู่โอ้โหเพียบ <laughs> งั้นสุ่มเอาแต่ตัว ขาดตัวสองพี่สุ่มเอาแค่ตัวสองมาพอมา
แต่ว่าผมต้องได้สุ่มผม
การเงินหกแฉก หกแฉกได้
ผมต้องได้สุ่มโอเค
ได้ได้ได้โอเคเดี๋ยวสุ่มเดี๋ยวสุ่มตัวพี่ด้วยโอเค
โอเค แต่ไว้ค่อยสุ่มก็ได้
รับจดหมายยังอ่ะมีจดหมายด้วยเหรอ จดหมายมีอะไรจดหมายแจกของดีอยู่ใช่ไหมอุ้ย ได้ที่อัพดาวมาอีกอะแล้วก็สิบใบ
อุ้ย
แล้วก็สิบใบเอ้ยแจกแจกเยอะเนี่ย แจกเยอะจะจัด ขยายเวลาปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ก็ได้เพจมา เจ๊ลุยขาดอีกสองตัว
ทีเดียวแล้วได้เลยป่ะ
ไป
บ้าบอ
บ้าบอ คอหอยพอก ลูเมียลเป็นเจ้าชายอาณาจักร และทุกคนต่างเรียกเขาว่าจักรพรรดิเวทมนต์คือเหตุการณ์ที่ฆ่าปีศาจเลยถูกเรียกว่าจักรพรรดิเวทมนต์แจโดโคตรเอาสามร้อยวิวเป็นที่เรียบร้อยครับสามร้อยวิวแตกครับผมแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ไปครับ เค จี Channel สวัสดีครับ ไปครับตรงนี้มา ต้องลืมตาปากเออมาสองตัวเลยแล้วจะจบไปคิดถึงที่อัพดาวตัวละครมากครับ
สองตัว
กิจกรรมห้องอยู่ไหนครับราชาห้องเหรอต้องรอสิบเอ็ดโมงบ่ายสามเอ้ยไม่ใช่สิบเอ็ดโมงกับห้าโมงเย็นครับ
สองตัว
มีแค่สองช่วงเวลาครับ สิบเอ็ดโมงห้าโมงเย็นครับ เฮ้ยจิปโซอ่ะ การ์ดมาอีกเหรอเฮ้ย ลูเมล โลตัส
ก็เมื่อกี้แนะนำโลตัสน้องโลตัสก็มา
โลตัส ถูกทุกวัน โลแบ็กทุกวันวันนี้คนดูเยอะมากเยอะจัดจริงๆคนดูสามร้อยคนกดไลค์หนึ่งร้อยยี่สิบสุดยอด
เลส
Let's go ไปครับตรงนี้
โก
เราขาดอีกแค่สองตัวนะจะได้ตัวห้าการ์ดห้านะครับ
จัดไปจ้ะ
จัดไป แต่ว่าตัวพี่อย่าได้อย่าได้สุ่มหลังจากที่ผมรีวิวไปแล้วนะ
ทำ ทำให้เด็กมันดู
เออไป มาตัวซีดมาเลย ตัวซีดมาแบบนี้ยังยังยังแต่ยังก่อน ยังก่อนสวัสดีสามร้อยยี่สิบคนดูด้วยครับโอ้โหสามร้อยยี่สิบแตกเยอะกว่าแอตต้าอีกมั้งตอนนั้น เยอะกว่าแอตต้าอีกพลังแห่งจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรกคนดูเกินสามร้อยเลยโคตรสุด
เขามาดูเราตีกันหรือเปล่า
เออ มา ร้อยหกสิบปึ๊บครั้งที่ เท่าไหร่วะเฮ้ย ประตูทองชุดสวยลืมตาปากเปี้ยงอือหือยังวะ
อย่าเตี้ยพูด
ไอเดียเจ๊ต้องร้อยใบห้าดาวทั้งตัวทั้งการ์ด
สามใบพอ
เออ
หยอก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 
สามใบ
หยอกหยอก
สามสิบใบพอ เอ็ม
หยอก
ดี เค เก้าหมื่นคีแดมสองร้อยทำไมมันเบากว่าจูเลียสเป็นเท่าตัวเลยผมมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งแย่แล้ว มันไม่มันไม่แรงเลยเหรอ มีอะไรผิดพลาดแน่ๆทุกคน ขอทีมจักรพรรดิเวทมนต์หน่อยครับ อุตส่าห์ทำคลิปไว้ไม่มีใครดูคลิปนั้นเลยสินะ
ให้ให้แป๊บหนึ่งดิแป๊บหนึ่งนะ
กดเลยเหรอ
เดี๋ยวดิ กินก่อน
อ่านคลิปอยู่ไง
อืม
<laughs> จักรพรรดิเวทมนต์จัดทีมเหรอ
ไปเลย
พี่คิดว่าเวตโต เวตโตเขียวนะฮะ แอตตามืดไม่ก็เฟโกมืดนะครับเปี้ยงแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวอะไรก็ได้นะครับ เป็น เป็นเป็นตัวอะไรก็ได้ครับจริงๆยกเว้นสีซ้ำ iOS ใส่โค้ดยังไงเหรอครับโอ้โหไปดูวิธีกรอกโค้ดครับมีประมาณ สามหมื่น วิวได้ประมาณปีที่แล้วครับไปดูเลยครับ
ตีทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ตามเนื้อเรื่องจู มีแฝดด้วยนะพี่
นัตตี้ก็เกลือ
ไม่ไม่ไม่ดูไม่ไม่ spoil นะครับไม่ spoil ครับ
นัตตี้ก็เกลือน้องเจนัตตี้ก็เกลือ
มันเบาแบบเบา เบาเลยเหรอ ผมละโคตรเกลือ
นัตตี้ก็เกลือ
มันต้องมีตัว buff ครับ เอลเซลลี่มา buff แรงขึ้น ตัวเก้าตัวอะไรดีครับอ่านปักหมุดเลยครับหกสิบใบยังไม่ออกมาต้องมาแล้วล่ะ เออมาสองตัว
สองไป
เปี้ยง
ปุ๊บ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 
โอ้โห เราขาดอีกสองตัวถูกไหม
เอาเมื่อกี้ได้ไปตัวหนึ่งอะ
เมื่อกี้มันเป็นการ์ดการ์ดไอ้นี่ไม่ใช่เหรออ๋อได้ไปแล้วตัวหนึ่งใช่ไหม
ไม่รู้
ยังยังไม่ได้เลย
นี่
ใคร spoil ผมดีดปิวนะอ่ะขอโทษครับหลุดซะงั้นลบลบแป๊บโอเค มาแล้วเออมาลูเมียว ลูเมียว มา ใบ cover ต้องมา ผมบอกก่อนการันตีตัวหนึ่งสวยครับผมเฮ้ย อย่านะเฮ้ยการ์ดเหรอ ยังวะเฮ้ย มาแล้วใบ cover โอ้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 ตัวสุดท้ายเลยเหรอวะ
ไม่ได้อย่างฮือสู
ไฮไฮมาเลยไฮไฮ เฮ้ย ลูเมียวเหรอ ยังไม่โมโหยังไม่มาทุย
เชีย
สุดยอด อีกร้อยสิบครั้งโอ้โหผ่านไปร้อยตั๋วด้วยความรวดเร็ว ชิ้นส่วนเราไปส่งรับตรงไหนเหรอพี่ แล้วเป็นกิจกรรมครับ เปี้ยงเออโอเค
สองไปสอง
สองไปเลยจบจบ
ปุ้ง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 มาเลยเฮียได้มันจบจบไป
อืม เออ เมื่อกี้เด้งประมาณแถวนั้นใช่ไหม น่าจะประมาณใบที่ ใบที่เจ็ดป่ะ ประมาณใบที่เจ็ดสามสี่ ห้า อันนี้ห้า ต่อไปหก
มาแล้ว
อย่าอย่าอย่าเจ็ดอันนี้แหละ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  ใบ cover no ยัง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 แปดว่ะ แปดว่ะ
มาแล้ว
ใบ cover เออมามามา
เอ อ
ไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> ตัวที่สิบเลยเหรอ
ที่ผมไม่ชอบพี่อ่ะ
<laughs>
ทุกคนรู้ไหมว่ามันคือตัวประจำนัตตี้
เฮ้ยกวางเหรอโอ้โห
เฮ้ย
ทีเนี้ยเป็นสีแดงหรือสีอะไรสีแดงว่ะเฮ้ยเหมือนขาดอยู่พอดีป่ะอ้าวไม่มันมีอยู่แล้วว่ะโอเค
ตี้ผมไม่ได้อยากให้พี่มา
มา
ผมไม่ได้อยากให้พี่มาพี่ต้องเข้าใจอย่างนี้
เอ่อประตูเงินเลยไปข้ามไปเลยประตูเงิน เปิดไปกี่โลแล้วครับ ลองดูนะครับว่าผมสุ่มไปเท่าไหร่แล้วเปิดไปหนึ่งการันตีกับร้อยการ์ดไปแล้ว
แต่เรื่อย
เฮ้ยต่อไปใช้เพชรแล้วป่ะต่อไปใช้เพชรแล้ว
ๆไม่ใช่เงินผม
เออ
<laughs>
เออมา เฮ้ยต้องได้หนึ่งตัวก่อนการันตีดิวะ
มันเหลือกี่ตัวนะ
มีโค้ดอะไรกันเหรอครับ มีโค้ดไหมครับมีครับเดี๋ยวผมแจกให้ผมมีห้าโค้ดให้กับ โค้ดนี้สามารถเติมได้แค่คนเดียวต่อหนึ่ง ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นเงิน มันคือเพชรห้าร้อยเพชรต่อหนึ่งโค้ดนะครับเดี๋ยวผมทำกิจกรรมแจกแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เดี๋ยวรอ ไปเลย
ดวงอ่ะไม่หมดเพราะว่าแต่ดิวอ่ะมันไม่ผ่านนะตีไม่ยอมให้เล่นตัวของตัวเองก็เลย
อ่าฮะ
ใช้ดวงออกมาไม่สุดเท่าไหร่
เขาพูดถึงตัวเอง
อ๋อเหรอ
เออเขาพูดถึงเขาเอง
ไม่ใช่ของผมเหรอ
ไม่ผมว่าดวงผมน่าจะหมดแล้ว
แต่ดวงผมก็หมดแล้วเหมือนกันเพราะพี่ไม่ให้ใช้
<laughs> ชิ้นส่วนอะไรผสมอยู่ไหนอะพี่ได้อยู่ในกิจกรรมป่ะพี่ยังไม่ได้ดูเลย นะครับ มา เจ็ดสิบครั้งก่อนการันตีต้องได้ลูเมียวมาสักตัวหนึ่งละวะ
มันเหลืออีกกี่ตัวสองเหรอ
สองตัว ต้องได้ตัวหนึ่งแล้วออกไปดูก่อนไหมล่ะ
เอาไปได้สักสามตัว
เปี้ยงเออ เอาไปสักสามตัวเอาเอาเศษไปเพิ่มเหรออุ้ย แอตตาแดงแต่ไม่มีแม่มดงั้น ซินหวังมาด้วยว่ะ แดงสีแดงด้วยเหรอ
ตัวเมนพี่เหรอ
โอ้สุดยอดจริงๆมาเล่นตอนนี้ทันอยู่แล้วครับ
ไหน
กระเป๋าเลยเอ้ยไม่ใช่ ตัวละคร จอมเวท
ไหนวะ มองไม่เห็นอะ แค่สายตาสั้นมากเลยอะ
อย่าพูดคำหยาบครับ
โอ้ยขอโทษแว่นอันนี้คือแบบไปตัดแว่นได้ไหม
พี่อย่าเลื่อนพี่มันเสียเวลา คือ ตอนนี้มีเท่าไหร่ผมอ่านแชทไม่ทันเลยพูดจริงๆ แชทอย่างเยอะ สามเห็นว่ายังไม่ได้ตัวเพิ่มเลยพี่เออ
อ๋อเหรอ
<laughs> โอ้ยผ่านไปกี่โลแล้วเนี่ย
มันต้องมันต้องได้มาอีกสองเหรอ
อีกหกสิบครั้งอะใช่ใช่รวมการันตีนี้ก็นั่นแหละ
มันต้องได้อีกสองเหรอ มาเถอะ
ทันเล่นตอนไหนก็ทันใช่
อ๋อเหรอ
ผู้เล่นใหม่ทำห้าดาวต้องเปิดให้ได้ทั้งหมดกี่ตัวครับ โอ้ยผู้เล่นใหม่มี quest แบ็กหน้าครับแจกที่อัพดาวตัวละครอยู่แล้วสุ่มได้แค่ตัวเดียวก็ทำได้แล้วครับห้าดาว สรุปทูรีลูเมลต้องมีโนเอลแสงด้วยไหมครับงงๆกับ passive ไม่ต้องมีครับมันบอกให้มีแสงตัวเดียวในทีมครับ ผมว่าดวงผลน่าจะหมดแล้วครับอันนี้อ่านไปแล้วนะครับ เพิ่งผมเพิ่งกลับมาเล่นห้าสิบโลกดทีละสี่มาอีกสองรอดแล้วครับ
ใช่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 
มีแจกตั๋วแดงไหมครับ ตอนสร้าง ไอ ดี ใหม่ๆเออ
เมื่อก่อนมือทองกว่านี้อีก ถ้าใครทันดูเมื่อก่อน
มาสี่ก็มาเฮ้ยมันต้องมาสี่บ้างแล้วล่ะคลิปนี้ต้องมีสี่ ตัวห้าการ์ดห้า อาเจต้องเติมพลังนี่เติมอยู่ นี่ไงมาแล้วเติมอยู่เติมต่อไปเลย
ไปเลย บาท
เปิดเพลงสายมูต้องมาแล้วพี่เฮ้ยต้องทำไอ้นี่ไงไอ้หลับตาโอม
โอมาแล้ว
อปัต อปัตอปัตเทเทนะ อาปัตถึ มาต้องมาแล้วก่อนเฮ้ยต้องได้ก่อนการันตีนะพี่ นี่การันตีนี้ยังไม่มีตัวยังไม่มีการ์ดโผล่มาเลยนะ อาเจนี่พี่สาวหรือแฟนนะครับ
Yes พี่สาว
ปึ๊บ พลังยังไม่พอต้องเติมอีก เจ๊มันจะสองการันตีอยู่แล้วอะ <laughs> ทำไมการันตีนี้ไม่มาเลยวะ
ก็มันไม่ใช่ปัญหาของผมพี่
เออ ยี่สิบครั้ง เฮ้ยตรงนี้ต้องได้แล้วไม่ได้นี่แย่เลยนะ
ที่เงียบ
เด็กๆชอบให้ผมพูด
ๆกูรู้แล้วแต่ว่าเงียบ
เด็กๆไม่ชอบให้ผมเงียบ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เด็กๆไม่ชอบให้ผมเงียบไง
เห็นไหม
นี่ไง
เห็นไหม
เห็นป่ะเห็นป่ะ
อ่ะลองดู
เออ เด็กๆบอกว่า
เด็กๆเข้ามาไอ้นี่สามร้อยคนเข้ามาดูเราตีกันเนี่ยแหละ
เออ ไม่จริงไม่จริง การ์ดจำเป็นต้องห้าดาวไหมครับไม่จำเป็นครับ อาพัชือมาว่ะ ได้การ์ดสุดยอด ได้การ์ดว่ะ
มีแต่คนเขาหาการ์ดนะตี้
แย่แล้ว เออเขาหาการ์ดกันเพราะว่าเขาเล่นใหม่ไงอันนี้การันตีแล้ว ต้องลุ้นให้ได้สองตัวเลยว่ะ
ไม่ตี้ต้องบอกว่าตี้อยากได้การ์ด
อ๋อจะได้การ์ดอยากได้การ์ด
เออ
มันมันมันการันตีแล้วมันได้การ์ดไม่ได้แล้วอะ แย่แล้วสองการันตี โอเคกดข้ามเลย น่าจะมาอันเดียว
ฟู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 
ตัวกี่ดาวแล้วครับสี่ครับถ้ารวมการันตีนี้ขออีกตัวหนึ่งพี่ แต่ไม่เป็นไรการ์ดไปลงเนโรได้ อย่างน้อยก็ได้เนโรสองการันตีก็ยังโอเค
ส่งเมมป่ะ
ไม่เอา
อ่อน
เดี๋ยวเนโรยืมพี่อีกยืมมือ
อ่อน นัตตี้มันเป็นบ่อเกลือ
ขนาดการันตียังหลับตา
ใช่ไหม
กดข้ามดิเจ
ใช่ไหม
กดข้ามดิเจเสียเวลาว่ะยี่สิบสี่นาทีแล้วเนี่ย
ให้ ให้น้องบูลลี่มึงเหรอ
ถ้าทำตัวห้าดาวต้องเปิดได้ทั้งหมดกี่ตัวล่ะหกตัวครับผม ต่อไปแล้วนะครับผม เออ
อืมเตี้ย
ร่างกายพี่ NuTTy เต็มไปด้วยเกลือ
<laughs> ใช่
กี่โลแล้ว
มันตี
สี่ร้อยโลสี่ร้อยกว่าโลแล้ว หมดไปเท่าไหร่แล้วครับ สี่ร้อยกว่าโลแล้วครับ พี่ก็กดมันมือเลยเนาะ เออไปขอแค่ตัวเดียว ลืมตาอ้าปากไป เออตัวมาจบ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 พี่อยากอัพไหมหรือพี่จะอัพตัวเองอุ้ยสอง ตัวมาสองเลยจะได้ประหยัดเฮ้ย
ผมผมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมทำอะไรผมอัญเชิญแล้ว
ตัว ใช่แต่ถ้าเกิดตัวมาสองเศษจะเกินเอาการ์ดดีกว่าจะได้ประหยัดที่อัพดาว
ไม่ พี่อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันไม่ออก
เก็บไว้สุ่มครับ
มาแล้ว
เฮ้ย ไอตัวนี้อยู่ cover ด้วยเหรอ อาดา
ไอตอนที่มันออก
เออ
cover ข้าข้าก็เลยแบบกลัวว่าแบบเอ้ยมันเป็นตัวอื่นปะวะ
<laughs> มา เออมาผู้เพื่อนพ้อง
ก็แค่นั้น
ได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
ก็แค่นั้น
อันเนี้ยได้ละได้ละห้าตัวการ์ดห้า พี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆ พี่ใจเย็นๆเอาการ์ดเอาการ์ด ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยครับฟิกซ์นะครับอารมณ์จอไปหนึ่งทีจำไหมครับน้องไปหนึ่งดอก ไม่ พอมันออกมาอย่างเงี้ยเศษมันเกินไงพี่พี่เข้าใจป่ะ
ตรงบีบตี้
ไอ้ที่โคตรบ้าเลยตรงบีอะไรล่ะอยากได้การ์ด
ก็เมื่อกี้บอกอยากได้ตัว
มันเกินไง
ก็บอกอยากได้ตัวก็ให้ตัว
ที่เกม เกมถ้าใครชื่นชอบ Black Clover นะครับโหลดกันมาเล่นเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวทำห้าดาวตัวถ้าใครชอบแล้วไม่เล่นนะไม่หยอกหยอกหยอก ต้องเล่นนะผู้เล่นใหม่เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ไปดูคลิปผมเมื่อปีที่แล้วได้นะครับสอนเล่นไว้อยู่ คลิปอยู่ใต้ description เลยนะไม่ใช่คลิปสิลิงก์ลิงก์ นี่ยาวไปเลยหกดาว
เฮ้ยทำไมค่ากด
เดี๋ยวกดตัว ไอ ดีตัวเองไหมล่ะ
เออเอาเหอะเอาเหอะกดเลย
เออกด ไอ ดี ตัวเองก็บอกอยู่ มา
เอาก็บอกว่าไม่ให้ทำ
โป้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  โป้
ก็บอกว่าไม่ให้ทำ
ทำให้อัพการ์ดไง ปุ้งนี่เป็นไงโคตรเท่
อุตส่าห์กดมากับมือ
เออเกินมาหนึ่งด้วยเนี่ยเกินมาทำไมก็ไม่รู้ อ่ะ โอ้โหการ์ดการ์ดสาม
เนี่ยน้องๆดูมันนะดูมันนะเดี๋ยวรอบหน้าจะให้มันอยู่จมในบ่อเกลือตายของมัน
นี่ไง นี่ไงโอเคโอ้ยเนโรได้การ์ดห้าเลยว่ะพี่
พูดไปเรื่อย
จัดไป แล้วก็เดี๋ยวในไลฟ์เราอยู่กันต่อเพื่อมาดูการปั้นตัวละครแบบไปขั้นสุดแล้วเขาบอกว่าเบามากคืออะไร มา อ่ะพี่อัพ กดได้เลย
มันต้องใช้ไอดีผมไง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ต้องกดอันนั้นแหละแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า
คือไหน
หนึ่ง
เอาแล้วต้องกดอันนั้นแล้วก็กด
สอง สาม สี่ห้าอันนี้สิจะใช้อันนั้นทำไมเออไปเสริมแกร่งจบคลิปโอเคมาเรียบร้อยนะครับผมก็ห้าดาวตัวตัวห้าการ์ดห้าเรียบร้อยทั้งตัวทั้งการ์ดต่อไปเดี๋ยวไปอัพกันนะครับผมคลิปหน้าเป็นคลิปรีวิว
มันบอกเบาอย่างกับตด
<laughs> แย่แล้วสิเออเดี๋ยวไปดูกัน
ไปดูตดกันครับผม
คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ